ต่อไปเป็นปืนฉีดน้ำแบบที่ 5 ผมได้มาจากโลตัส อันละ190หลักการ ของปืนฉีดน้ำชนิดนี้ใช้หลักการแบบอัดอากาศ นะครับท่านจะต้องดึงคันชักอัดอากาศเข้าไปในกระบอกซึ่งบรรจุน้ำจะมีทั้งอากาศแล้วน้ำอัดจนกระทั่งแรงดันอากาศสูงขึ้น ท่านถึงจะยิงออก ถ้าแรงดันอากาศไม่พอท่านก็ยิงไม่ได้ยิ่งแรงดันมากเท่าไหร่ น้ำก็จะพุ่งออกไปได้ไกลมากเท่านั้น ปืนฉีดน้ำ แบบนี้จะยิงออกไปได้ไกลมากขึ้นอยู่กับแรงดันอากาศและก้านชักที่ท่าน ชักเข้าชักออกนะครับ ถ้าท่านดึง ข้างหลังออกมา จะได้ยินเสียงฟู่ซึ่งเป็นแรงดันอากาศนะครับ สีเหลืองคือที่บรรจุน้ำนะครับ ลองเข้ามาดูใกล้ๆครับ นะครับ ข้างในจะมีรูอากาศ รูหนึ่ง แล้วก็สายยางรูน้ำ พอท่าน ชักก้านสูบขึ้นลง อากาศจะถูกปล่อยอัดมาทางรูช่องนี้ รูบนนะครับ อัดเข้าไปใน ถังน้ำนี้ หลักการทำงานคล้ายๆกับแบบที่ 4 ลองดูนะครับถึงผมจะใช้แก้วน้ำ ถึงท่านจะ อัดอย่างไรก็ตามฉีดก็ไม่ออก เพราะมัน ไม่มี อากาศที่จะอัดได้ แต่ถ้าท่านใช้ นี่ครับเป็นกระบอกน้ำ นะฮะแล้วก็ สวมเข้าไป ครับ เสร็จแล้วก็ ฉีดไม่ออกนะครับเพราะมันยังไม่มีแรงดันอากาศท่านก็ชัก ก่อนนะครับ ชัก จนกระทั่งแรงดันอากาศในกระบอกสีเหลืองเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆ ออกแล้วครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ นิยมกันมากในปัจจุบัน ตัวข้างล่างก็จะเป็นไกนะครับ